พาน้องพรมากินข้าว
ส้มแดง
อ้าวบ่แดงตะกล่อง พาน้องพรมากินข้าวจ้ะพี่น้องอยู่ ตอนนี้อยู่อั่นขนส่งนครชัยแอร์จ้ะพี่น้อง เบิ่งข้าวขาหมู จานละเจ็ดสิบบาทพี่น้อง ข้าวขาหมู จานละเจ็ดสิบบาทจ้า แต่สาวน้อยกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็น้องพร
เอาเลยนะสิจ่ายตังค์
จ่ายเลยเหรอ อ้าวเอาเงินเลย
น้ำอยู่
ไปเอาไปนั่ง ว้าว พี่น้อง น่ากินมาก ไปนั่ง ป้าใส่มัน ใส่มันพี่น้อง ใส่มัน ย่างมาเต้ค่ะ ไหนซิมดูสิ ว้าว พี่น้อง ไหนซิมเรื่องก่อน ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง อืมแซ่บว่ะ แซ่บแห้ง ตักหมักพริกใส่กับน้ำส้มหน่อยหนึ่ง แล้วก็ถั่วดินเลยบ่เอาป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บแห้งก๋วยเตี๋ยว
พอไหมน้ำส้มก็อยู่นี่ไง
คนคนจ่ายยังเงิน
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วทำไมยังเหลือเท่าเดิม ให้ไปสามร้อย
เออน้องคือใจ
โรงอาหารอยู่นครชัยแอร์พี่น้อง นครชัย เอาพริกไหมมีพริกไหม หยิบพริกมาให้เอ่ยหน่อยสักสองหน่วยสามหน่วย เลือกหน่อยหน่อยได้เด้อมาจ้ะทุกคนบ่ได้กินข้าวหมดมื้อพี่น้องข้าวขาหมูแซ่บปะ
ได้อยู่
แซ่บแซ่บ
แล้วเปล่ากินน้ำกันเนาะเอาละ
โอ้ กะเพราหมูกรอบมาอีกแล้วพี่น้อง จานละเจ็ดสิบแปดสิบบาทเด้
ตายแล้วน่าน่าเกลียดมากตอนนั้นตอน
หืม
อ่ะบอกน้องไหม กินไปยังแสบไหม เออปัดตี
กินก๋วยเตี๋ยว หอมหอม แล้วก็แซ่บแซ่บ อืมหอมค่ะ เนาะ แถวบ้านเราบ่ค่อยมีแนวแซ่บ เป็นห่วง ถึงน้ำก็บ่อยู่ กินหมดแล้ว แซ่บไหม
บ่ปะนะบ่อยากไหม
มันก็แซ่บไหม
แบบหมูก็สี่ตอน
ฮะ
สี่ห้าตอน
ความมันแพง แซ่บเนาะ กินนี่มื้อนี้พาน้องพรมากินข้าวไก่
ไม่อยาก
วิภาดีวิภาวดี ขนส่งนครชัยแอร์
ลมแห้งเลยนะ
ตกหรือเปล่า น่าซื้อมาแป้งเมื่อปะ
บ้าบ่นะ อยู่ห้องก็มี
แซ่บอยู่ จานเท่าไหร่ หกสิบ อันนี้เด้เจ็ดสิบหรือหก
หาเฮ็ดหาเฮ็ด โอ้มีลิปสติกนะ
กินทั้งข้าวกินทั้งก๋วยเตี๋ยว หิวจัด ถือว่าแซ่บเลย ดูน้ำเป็น แล้วก่อนนะ ลูกขึ้นบอกว่าเถอะ
ไม่อยาก
หรอ ที่มีงานในสะพานเขียวเหรอ เมื่อใด
ไม่ในสวนเศรษฐกิจ แต่ว่ามันใกล้เฮาเนี่ยเขาสามารถย่างมาได้วันที่เช้าสองห้าวันที่เช้าห้า
เมื่อ ห่างมาใช้
เอ้า มันอยู่ในสวนเศรษฐกิจเขาต้องไปเข้าทางนั้นก็ได้เขาเขาไปทางนั้นนะ ต้องก็ย่างมาฮอดกาดกันแต่ก็ใกล้เติบนิดนึง แต่ย่างตามสะพานมาหางาม
แม่นบอก ฝนตกอ่ะนะ
บอ
เสียงอย่างพัดลม
เครื่องน้ำปั่น
อยู่กับบ้าแล้วของการ
จะซื้อเกือบกัด ซื้อสองเกือบมาไม่งั้นเกือบใส่แล้วกัดเต้นมัน
สองเกิบ
สองโก
ว้าวก็จะแม่น
ลมมาแบบ พริกกินเลยนะ
จำเลย
นี่หนึ่งเลย
โอ้ย อ่ะก็เอิญพริกอยู่เหรอ โอ้ย นี่ห้าสิบนี่ห้าสิบ นี่หกสิบ ถูกกว่าอยู่ อันหมอชิตอีก ทั้งหมดนี่หมดร้อยหกสิบ อิ่มแล้วพี่น้อง
คันอยู่หมอชิตก็อยู่ในก็ธรรมดาแล้วเนาะ อันนี้มันอยู่ข้างนอก
อิ่มแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะกลับแล้วมากินข้าวเลย มากินข้าวไกลขนาดมื้อนี้พาน้องพรมากินข้าวไกลแฮง เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บ